ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยชมคลิปก่อนหน้านี้ของซิ่งนะครับ โชว์รูมของซิ่งนะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนะครับเราจำหน่ายรถยนต์นิสสันป้ายแดงนะครับแล้วก็รถมือสองหลากหลายยี่ห้อนะครับมีให้ท่านเลือกได้ อย่างจุใจแน่นอนนะครับสำหรับรถมือสองนะครับตอนนี้นะครับซิ่งมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นเจ้าคันนี้นะครับเป็น ตัว Hyundai H1 นะครับ เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงนะครับตัว Hyundai H1 เนี่ยปกติเนี่ย จะมี ออปชันย่อยเนี่ยประมาณสามออปชันนะครับ ก็จะมีตัว Touring ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ประมาณล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับเกือบเกือบล้านสามนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ออปชันอีกตัวหนึ่งพอเถิบจาก Touring ก็จะเป็นตัว Elite นะครับ Elite เนี่ยประมาณเกือบเกือบล้านห้านะครับ และตัวนี้นะครับที่ซิ่งนำเสนอเพื่อนๆนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับหรือออปชันที่เขาเรียกกันจะเป็นตัว Deluxe นะครับตัว Deluxe เนี่ยออกป้ายแดงเนี่ยเกือบเกือบล้านเจ็ดนะครับอยู่ประมาณล้านหกแสนกว่าบาทนะครับ อ่าตัว Deluxe เนี่ยได้ออปชันจัดเต็มมากๆก็คือตัวตัวมีตัวนี้นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ ประตูไฟฟ้าสไลด์สองด้านเลยนะครับแล้วก็ ตัวออปชันภายในนะครับจะมีออปชันย่อยอีกมากมายนะครับเดี๋ยวซิ่งพาไปดูแล้วกันนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวดูให้ดูรอบๆคันไปก่อนนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวออปชัน Deluxe นะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นละ ป้ายแดงเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นโฉมปัจจุบันนะครับตัว Deluxe เนี่ย ราคาขึ้นไปประมาณล้านเจ็ดแสนกว่าบาทแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่านี่นะครับประตูประตูสไลด์ไฟฟ้าสองด้านนะครับผม อ่าเดี๋ยวสไลด์ให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าค่อนข้างหน่วยนาดนิดนึงนะค่อนข้างไฮโซนะฮะ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับตัวนี้ได้ประมาณสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผม นั่งได้สิบเอ็ดท่านนะครับตัวจอนะครับรุ่น Deluxe เนี่ยจะมีมาให้สองชุดนะครับจะมีจอทัชสกรีนด้านหน้านะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะเป็นจอ กลางตรงเพดานนี้อีกหนึ่งจุดนะครับจะมีให้สองจุดนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ภายในนะครับ ที่จะเห็นได้ชัดๆก็คือจะมีปุ่มประตูสไลด์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับจะมีพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับมี cruise control นะครับตัวควบคุมความเร็วนะครับตัวโทรศัพท์บลูทูธนะครับ หน้าจอทัชสกรีนที่ซิ่งแจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวแอร์นะครับ จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ถ้าตัวไม่ท็อปเนี่ยจะเป็นแอร์ manual แล้วก็จอจะเป็นวิทยุซีดีธรรมดานะครับผม อ่าอันนี้ภายในนะครับผม เบาะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ กิ๊บๆเลยนะครับ อ่านะครับ ภายในสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวซิ่งขออนุญาตแจ้งราคานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Hyundai H หนึ่ง Option Deluxe นะครับ ตัวท็อปสุด ป้ายแดงหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับ ตัวรถเนี่ยจดทะเบียนเดือนธันวาปี สองพันสิบหก นะครับ ซิ่งเอามาจำหน่ายเพื่อนๆเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ใช่ครับ ราคาไม่ถึง เก้าแสน เลยนะครับ ถ้าปี สิบหก ได้ปี สิบหก ไปเลยครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้นะครับ แปดแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ แปดแสนห้าหมื่น เอาจะเทียบกับใกล้ๆกับเราก็ได้ฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเอาผาดนะครับ ตัวนี้รถปีแค่ปี สองพันสิบเอ็ด เองนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น แล้วนะครับ ราคาค่อนข้างต่างกันเยอะ อันนี้เป็น Hyundai H หนึ่ง นะครับ ได้ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ รีบๆเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เครดิตดีจัดได้เยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาซิ่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ อยู่ไม่นานนะครับ ได้ตัวท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง บานแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ครับ มาทดลองขับได้นะครับ โชว์รูมเปิดทุกวันเลยนะครับผม มามาทดลองขับได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครมองหารถครอบครัวสไตล์นี้ก็เรียนเชิญนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสุดท้ายฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ของที่ศูนย์ของซิ่งนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ มีให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ